เช้าวันเสาร์นะครับ ซึ่งเมื่อคืนก็ นอนดึกเหมือนกันนะครับประมาณตีสองนะครับ ซึ่ง นักเทรดเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราต้องนอนดึกเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยมันก็ยังเช้าอยู่นะครับ คือบ้านเขาเป็นกลางวันนะบ้านเขาเป็นกลางคืนนะในในส่วนของตลาดเนาะ พูดถึงตลาดนะครับ จะมีอยู่สามตลาดจะมีออสเตรเลียนะครับ จะมีตลาดออสเตรเลียนะครับ เปิดประมาณหกโมง นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัว Japan นะครับ เปิดไล่ลงมา แล้วก็จะมีในส่วนของสิบสี่นาฬิกาก็จะเป็นตลาดโซนยุโรปนะฮะแล้วก็จะ ประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นตลาดหน้าหนาวเวลาจะล่นประมาณชั่วโมงนึง เปิดประมาณ เอ่อ สองทุ่มครึ่งนะครับหรือทุ่มครึ่งนะ ก็คือนี้ในส่วนของ ระยะเวลาหรือว่าตลาดเปิดซึ่งทำให้เรา เข้าเทรดครับ หมายความว่าตลาดเนี่ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ แต่ว่าการทำกำไรเนี่ยมันก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะสรุปในเรื่องของเกี่ยวกับ กราฟทองเมื่อวานนะครับที่วิ่งแบบ สุดจริงๆครับเมื่อวาน เดี๋ยวผมขอคำนวณไปด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ ตัวนี้คือเส้นพายวอต ราคาหนึ่งสองเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ พอสองเก้าหนึ่งศูนย์ดีดขึ้นไปนะครับเราเทสลงมาแบบเร็วมากนะครับเมื่อวานไปที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ ราคาแรกเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย บวก สม จาก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะ สามพันห้าร้อย ศูนย์เจ็ด สามพันห้าร้อยศูนย์เจ็ด บวก พอไปที่ สามพัน กว่าจุดนะฮะ เทสลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บวก สองเก้าห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็บวกอีกรอบหนึ่ง พอเมื่อคืนนะครับผมนอนผมตั้ง take profit ไว้นอนประมาณช่วงนี้แหละเพราะว่าปิดออเดอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่มาไม่มาถึง ที พี นะครับเพราะว่า ที พี ผมตั้งอยู่ที่ประมาณใน ราคาประมาณเนี่ยครับผมตั้ง ที พี ไว้อยู่ที่ราคาประมาณ สองแปดเก้าหกนะฮะไม่ถึงนะครับมาตรงนี้นะครับ พอ test ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับเรา ดันขึ้นไปนะครับประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า จุด บวก หนึ่งพันหกสิบห้า เมื่อวานวันเดียวนะครับวิ่งประมาณ เก้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ จุด นี่คือเสน่ห์ของคู่ทอง จึงทำให้หลายๆท่านนะครับเกิดการ หลงไหลหรือเข้ามาเทรดเพราะว่ามันวิ่งวันเดียวนี่ก็เกือบเกือบหมื่นนะมันไม่เหมือนคู่เงินนะก็เลยทำให้ คนทั่วโลกเนี่ยชอบหันมาเทรด คู่ทอง นะครับ ส่วนตัวผมสมัยก่อนก็ไม่ได้ไปเทรดคู่ทองนะครับแต่ว่าเรา เห็นลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยเขาบอกให้วิเคราะห์คู่ทองให้หน่อยนะครับก็เลยหันมาเทรด เทรดคู่ทองแบบจริงจังนะครับก็จะมีคู่เงินบ้าง นะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของ indicator ตัวที่ผมใช้นะครับเป็นสัญญาณการเทรดนิดหนึ่ง คือตัวนี้นะครับชื่อว่า Super Profit นะครับ ตัว Super Profit นะฮะก็จะมีในส่วนของ อี เอ นะครับประกอบ หน้าบ้านหลังบ้านนะครับ และส่วนนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของ หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับ กรณีการเทรดนะครับให้วิเคราะห์หน้าบ้านก่อนแล้วก็เข้ามาดูกราฟหลังบ้าน นะครับ พอเราได้ในเรื่องของกราฟแล้วนะครับเราก็มาดูสัญญาณการเข้าหรือการออกออเดอร์ พอสัญญาณมานะครับ ราคานะครับดูมา test ราคา นะครับ ตัวนี้ยังไม่เกิดสัญญาณเพราะเปิดตลาดใหม่พอเปิดแล้วนะครับเด้งลงมามันจะมีสัญญาณตัวหนึ่งก็คือเป็นสีส้มๆแบบนี้ นะครับให้ออกออเดอร์นะครับ buy แล้วก็ ยาวขึ้นไปเลยยังไม่ต้องไปปิดจนกว่าจะมีสัญญาณแบบนี้ แล้วค่อยปิดออเดอร์ พอปิดออเดอร์แล้วนะฮะ <coughs> สัญญาณตัวนี้เกิดให้เก็บออเดอร์ออกก็ปิดกำไรไปนะครับจนกว่าสัญญาณตัวนี้จะชัดเจนนะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นกลมๆแบบนี้ก่อนแล้วก็เป็นรูป ทานตะวันซึ่งมอง ลักษณะแบบนี้ก็คือ เกิด overbought นะฮะ overbought ก็คือ overbuy นั่นแหละครับก็คือ การซื้อขายมันเยอะไปนะพอมันเยอะแล้วนะฮะเกิดการเทลงมาแบบนี้ นะครับ เกิดการเทลงมาแบบนี้นะฮะ ลักษณะแบบนี้นะฮะ เทลงมาตรงนี้นะฮะ พอมันเกิดลักษณะข้างล่างแบบนี้นะฮะ ให้เรา buy ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเราจะได้หลายหน้าเลยเมื่อวานนะครับนี่คือเหตุผลของ การเทรดโดย indicator นะครับ ราคากลับไปกลับมาครับแล้วก็จะบอกในส่วนของจุดที่เราต้องการที่ take profit แล้วก็ต้องการที่ stop loss ด้วย นะครับนี่คือข้อดีของ indicator นะครับ เมื่อวานก็ทำกำไรไปที่ประมาณ มีพอร์ตอยู่ ประมาณทำกำไรไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ ของพอร์ตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของการเทรดนะครับพยายาม ศึกษาข้อมูลนะครับให้มากแล้วก็พยายามที่จะ หาองค์ความรู้ต่างๆมาเป็นองค์ประกอบนะครับตลาดนี้นะครับ เรียนไม่จบนะฮะเรียนไปเรื่อยๆเพราะเราว่าในเรื่องของเกี่ยวกับ ตัวที่เป็นข้อมูลนะครับมันจะเปลี่ยนผันตลอด อัตราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวต่างๆนะฮะ จะมีการเปลี่ยน หน้าเทรดทุกๆวันนะครับนี่คือเหตุผลว่าเราทำไมต้องใช้ indicator ครับก็ฝากไว้นะครับ indicator ตัวนี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับช่อง Money in the Air นะครับก็แปลตรงๆภาษาไทยก็เงินในอากาศนี่แหละ นะครับถ้าเรามีเครื่องมือดียังไงก็มี ครับมีความสามารถหยิบเงินในอากาศลงมาใช้นะครับ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่อง ไลฟ์สดนะครับ ช่อง Trader Hub นะครับก็จะรวบรวมนะนักเทรดมืออาชีพนะฮะมากกว่าห้าปี นะครับมาอยู่ในทีมแล้วก็มาวิเคราะห์กันแล้วก็เทรดเมื่อคืนก็เทรดสนุกครับเมื่อคืน นะครับ เทรดสนุกแบบเฮฮาเหมือนกันฮะคนได้กำไรไล่กันปิดนะฮะ นี่คือในส่วนของการเทรดฝากไว้นะครับฝาก และที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจสำหรับช่องเรานะครับเพื่อ จะมาบอกจุดเข้าจุดออกแนวรับแนวต้านที่สำคัญในการเทรดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ